อยู่บ้าน
หยุดเชื้อ
เพื่อ SATUN
กลับมาแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ บังมาดกับลงมาตอนนี้อยู่บ้าน
อยู่ทำไมบ้านนะเบื่ออยู่แล้ว
อยู่บ้านเลยบางมาจะได้ไม่แพร่เชื้อให้คนอื่น
รู้ได้ยังไงว่าเราติดเชื้อ
ในการในกรณีว่าแกตาขึ้นว่าไม่มีอาการนี่เย็นก็สมควรกักตัวอยู่บ้านก่อนสักสิบสี่วัน
อยู่บ้านก็อดตายเลยน้อง
กันยอดตายว่าตอนนี้เป็นโควิดตายค่ะ
อยู่บ้านตั้งหลายวันมันน่าเบื่อเลย
มีของให้ทำตังลุยบางมาดปลูกผักแล่นั่งฟังเพลง เวลาบางมาดเขาไปข้างนอกนั้นบางมาดต้องปิดแมสด้วย
เออจริงเลยนะ ถ้าเป็นกระทั่งหมดนี่ โรงพยาบาลก็ตามตาหม้อไม่พออยู่เตียงก็หาไม้ แต่เราจะไปรักษาเนยอะไรนั้น
เห็นไหมบางมาดน้องว่าล็อกบ้านดีว่า
โอเค
โอเค
งั้นพี่ต้องกันนะ
บ๊ายบาย
อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อ SATUN กันนะคะ
กันนะคะ เฮ้